สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับ Mister Service นะครับ วันนี้นะครับลูกค้าได้นำ iPhone 11 นะครับ อาการคือทัชสกรีนได้ไม่ทั่วทั้งหน้าจอนะครับ จะมาลอง test ดูเห็นไหมครับ เลื่อนไม่ค่อยไปนะครับ แล้วก็วิธีการ test ง่ายๆนะครับ ก็คือเราไปที่คำว่าโน้ตเรามาที่โน้ตนะครับ แล้วก็มาลองขีดเส้นดูนะครับ อาการตัวนี้นะครับ ลูกค้านะครับเป็นกันค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากว่าไปทำร่วงมานะครับมันเลยทำให้ตัวทัชสกรีนเสียนะครับ อาการตัวนี้ก็คือว่าเราไม่ต้องเปลี่ยนทั้งหน้าจอนะครับ เราเปลี่ยนแค่กระจกพร้อมทัชสกรีนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีหน้าที่รับทัชสกรีนจากนิ้วที่เราสัมผัสเนี่ยครับแล้วก็ส่งไปยังที่ตัวเครื่องนะครับ ถ้าตัวนี้มันเสียเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอาการทัชสกรีนได้ไม่ทั่วทั้งหน้าจอแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับลูกค้าก็ส่งมาจากจังหวัดกรุงเทพนะครับ เขตธนบุรีนะครับ บางยี่เรือนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะใช้ระยะเวลาในการเปลี่ยนกระจกทัชสกรีนตัวนี้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ถ้าไม่มีคิวก็ลูกค้าสามารถรอรับได้นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องราคานะครับ ในการเปลี่ยนกระจกทัชสกรีนตัวนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะถูกกว่าเราไปเปลี่ยนหน้าจอใหม่เกินครึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับว่าทำกันแบบไหนนะครับ ว่าเราจะทำยังไงเห็นไหมครับ บางทีก็ติดบางทีก็ไม่ติดนะครับ
Nope.
โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับผม ตัวนี้นะครับก็ทำการเปลี่ยนกระจกทัชสกรีนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เราจะมาประกอบกันนะครับ ทุกครั้งนะครับหลังการทำเสร็จแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการใด ๆ ก็แล้วแต่นะครับที่มีการแกะตัวเครื่องนะครับ ทางร้านก็จะมีบริการซีลกันน้ำให้ฟรีทุกครั้งนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ว่าเจออาการทัชสกรีนไม่ได้นะครับตั้งแต่รุ่น iPhone X XR XS XS Max นะครับขึ้นไปนะครับก็สามารถติดต่อมาซ่อมกับทางร้านเราได้นะครับส่วนลูกค้าท่านใดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าไม่สะดวกเดินทางมาสามารถส่งมาทาง Kerry Flash Express ไปรษณีย์ไทยได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับทางร้านด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ